สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้ว เกษตรมือใหม่ค่ะ คลิปนี้แม่แก้วจะพามา กวนมะม่วงนะคะ มะม่วงของเราก็มี หลายพันธุ์ค่ะเนาะมีหลายพันธุ์ค่ะเนาะมีมะม่วงแก้วนะคะ มะม่วงโชคอนันต์ มะม่วงเอ่อ อันนี้เขาเรียกอะไรนะไอ มหาชนกนะคะเนาะ ลักษณะไม่เหมือนกันนะคะ ลูกที่ไม่สวยนะคะ ไม่สวยแต่เนื้อยังเยอะนะคะเนาะ เป็นแผลนิดๆหน่อยๆนะคะ เราก็จะเอามาปอก ปอกแล้วก็เอาไปปั่นนะคะ ปั่นเสร็จแล้วก็ไปกวน กวนเสร็จเราก็จะไปตากนะคะเนาะตากออกมา เป็นแผ่นแบบนี้ค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตากออกมาแล้วก็เป็นแผ่นแบบนี้เก็บกินได้นานค่ะ เดี๋ยวไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ แต่ละขั้นตอนเนาะ ตากเราก็ตากประมาณสองแดดนะคะ ช่วงนี้แดดแรงมากร้อนมากค่ะเนาะ ก็เลยจะพามาทำมะม่วงกวนนะคะเนาะตาก แดดเดียวหรือก็สองแดดก็ได้นะคะเนาะ แล้วเราก็ม้วนเก็บใส่กล่องประมาณนี้นะคะ เราก็จะเก็บกินได้นานค่ะเนาะ ไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะปอกมะม่วงก่อนนะคะเนาะล้างมือให้สะอาดนะคะ ปอกเสร็จนะคะ จะทำเป็นเอ่ออะไรนะ ไอติมมะม่วงก็ได้นะคะเนาะ ไอติมมะม่วงหรือว่าน้ำมะม่วงปั่นก็ได้นะคะเนาะ ทำได้หลายอย่างค่ะเนาะ น้ำมะม่วงปั่นก็อร่อยนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะล้างน้ำก่อนนะคะ จะล้างน้ำก่อน แล้วเราค่อยฝาน ฝานใส่หม้อ จะฝาน ฝานใส่หม้อ จนหมดค่ะเนาะปอกเสร็จแล้วก็ฝาน ฝานเป็นชิ้นเล็กๆหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วเราก็เอาไปปั่นนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วก็จะ สรุปคลิปไว้แค่นี้นะคะ ปอกเสร็จนะคะ ปอกเสร็จเราก็จะเอาแต่เนื้อมันนะคะ เอาแต่เนื้อมันไปปั่นเนาะ ปั่นมันจะได้เร็วค่ะเนาะ มันจะ ละเอียด ใช้เวลาปอกเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นกันค่ะ ก็ใส่น้ำไปนิดหน่อยนะคะ ต้องใส่น้ำไปด้วยเนาะ สักครึ่งลิตรนะคะเนาะเพื่อจะให้ มะม่วงเนื้อมะม่วงปั่น ได้ลงตัวนะคะเนาะ ถ้ามีเครื่องปั่นก็ปั่นเอาเลยนะคะ มามันก็จะ มะม่วงเนื้อมะม่วงก็จะละเอียดเนาะ นี่เรา พอปั่นเสร็จแล้วนะคะเอ่อก็จะได้เต็มหม้อนะคะเนาะได้เต็มหม้อเสร็จเราก็จะมากวน กวนจนไฟยอบเลยนะคะเนาะก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีนะคะเนาะเราถึงจะเอามา ตากนะคะแต่วิธีกวนเราก็จะใส่น้ำตาลไปสี่ช้อนโต๊ะใส่เกลือไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต่อ หนึ่งหม้อนะคะเนาะหม้อเบอร์นี้ก็ ประมาณประมาณหม้อเบอร์สามสิบ กว่าๆนะคะเนาะเราก็จะ กวนเสร็จ ก็จะมีทยอยกวนตากไปเรื่อยๆนะคะเนาะเพราะว่า มันตากออกมาแล้วมันได้น้อยค่ะเนาะกวนหม้อหนึ่งนี่ก็ได้ไม่ถึงกิโลนะคะเนาะก็ทำยากเหมือนกันค่ะเนาะ ทำยากเหมือนกันเนาะกว่าจะได้กินแต่ว่าอาศัยว่าแดดดีๆมันตากแห้ง บางคนเขาจะกวนจนแบบ ขึ้น อะไรอ่ะ ของแม่แก้วจะกวนไม่ จะตากแค่สองแดดนะคะเนาะมันก็จะเหนียวหนึบหน่อยนึงนะคะเนาะ ก็สำหรับคนที่ชอบเคี้ยวนะคะเนาะ ก็เดี๋ยวจะลองทำ อีกอย่างหนึ่งนะคะรอมะม่วงสุกเยอะๆกว่านี้นะคะเพื่อนๆเนาะ ค่ะก็จะแกะแล้วก็ม้วนๆแบบนี้นะคะเนาะม้วนอันนี้เราตากสองแดดแล้วก็จะม้วนๆแล้วก็จะแพ็ค ใส่ถุงนะคะถุงละครึ่งกิโลนะคะครึ่งกิโลก็ห้าสิบบาทนะคะสมัยก่อน แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเนาะ เอ่อมันจะมีค่าส่งค่าอะไรด้วยนะคะเนาะเราก็ ถ้ามะม่วงเยอะเราก็ได้เยอะค่ะปีหนึ่งก็ได้เป็นพันสองพันเหมือนกันนะคะเนาะ แต่มันก็ต้องใช้เวลาเนาะ ก็ถ้าส่งร้านค้าก็จะแพ็คเป็นถุงเล็กๆแบบนี้นะคะ ถุงละสิบบาทนะคะเนาะ ก็ได้อะไรไม่ได้อะไรเราก็ก็ยังดีกว่าอยู่เฉยๆค่ะเนาะ สำหรับ คลิปนี้นะคะนะก็ให้ความรู้เพื่อนๆน้องๆลูกๆได้แค่นี้นะคะ ก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ เข้ามารับชมค่ะ